สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บคลิกโฆษณาดีๆมานำเสนออีกแล้วครับ เพื่อนคนไหนสนใจนะฮะ ให้กดสมัครได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ มีโปรโมชั่นมาใหม่ครับ เพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกเลยครับ จะได้รับสามยูโรฮะ ห้าหมื่น ไอ ดี ครับ รีบๆสมัครนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเข้าไปการสมัครนะฮะ เข้ามาแล้วฮะ ให้มากดที่สมัครนะฮะ ตรงนี้ครับ เพื่อนกดไปเลยนะครับ เว็บนี้นี่จะโอนเงินผ่าน PayPal นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัคร PayPal ให้ไปสมัครนะฮะ หรือใครสมัครไม่เป็นนะฮะ ให้ไปดูคลิปได้ฮะ ดูคลิปสอนสมัคร PayPal ได้นะครับ ครั้งแรกเลยครับ ให้ใส่ชื่อฮะ ชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วให้ใส่ Gmail หรืออีเมลก็ได้ฮะ แล้วก็ confirm อีเมลครับ แล้วก็ username ครับ ที่เราจะล็อกอินนะฮะ แล้วก็ password ครับ ถ้าใส่ password แล้วก็ยืนยัน password ครับ เอามากดที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติครับ ครับ มากดแล้วมาติ๊ก ติ๊กรูปที่เขาบอกไว้ฮะ ว่าว่าให้เรายืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมนะฮะ ฉันจราจรโอเคฮะ เสร็จแล้วกดยืนยันครับ ยืนยันเสร็จแล้วฮะ เข้ามาที่ล็อก ไอ ดี ฮะ ล็อกอิน ไอ ดี เลยครับ เอาผมขอใส่ ไอ ดี ครับ พอใส่ ไอ ดี เสร็จแล้วนะฮะ ผมได้สมัครไปแล้วฮะ เว็บนี้นี่จะจ่ายเงินเป็นยูโรนะฮะ นะครับ ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเลยครับ เว็บนี้ฮะก็คลิกโฆษณาครับ แล้วก็รอมันโหลด เว็บนี้ทำในคอมก็ได้นะฮะ ทำในโทรศัพท์ก็ได้ครับ แต่ แล้วแต่คนจะสะดวกเลยครับ นะครับ ก็เข้ามาครับ เว็บนี้นี่กดต้องกด ร้อยคลิกก่อนนะฮะ ถึงจะโอนเงินได้นะฮะ ครับ แล้วกดมาที่นี่ครับ นี่ครับ ป้ายก็จะมีสองราคาครับ หนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยูโรฮะ ผมจะสาธิตวิธีการกดให้ดูครับ รอมันสีเขียวๆมันโหลดคู่ครับ เสร็จแล้วฮะ ให้เรา เอ่อ มันบอกให้ติ๊กเหรียญที่กับ กับหัวครับ แล้วเราก็ติ๊ก ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็จะมีอีกป้ายหนึ่งครับ ให้กดกลับมาที่ ข้อมูลของฉัน กดมาที่นี่ฮะ นี่ครับ ป้ายนี้ก็มีอยู่ประมาณ สามสิบหก ป้ายนะฮะ กดติ๊ก ก็จะได้ ศูนย์จุดสอง ยูโร ป้ายนี้นี่กดหมดต้องรออีกสี่ชั่วโมงนะฮะ ถึงจะมาให้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหน กด ผมก็เข้ามากดตลอดนะครับ รอมัน แล้วมันก็จะเด้งกลับมาเอง นี่ครับ ครับ อันนี้กัน <coughs> เออ มาดูวิธีโอนเงินนะ ถอนเงินนะครับ สมมุติผมได้ร้อย ร้อยคลิกนะฮะ เข้ามาที่นี่เลยครับ นี่ครับ มันก็จะบอกว่า ต้องกดขั้นต่ำร้อยคลิกก่อนฮะ ต่อวันนะครับ นี่ครับ ถึงจะโอนเงินได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ